ทำประกัน Unit Link เอาไว้ แต่ส่งเบี้ยต่อไม่ไหวทำไงได้บ้างคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ในกรมธรรม์ Unit Link ครับจะมีสิทธิพิเศษตัวหนึ่งที่ลูกค้าจะไม่รู้ครับหรือตัวแทนจะลืมบอกก็คือเรื่องของสิทธิ์ Premium Holiday ครับการหยุดพักชำระเบี้ยสิทธิ์ Premium Holiday คือเราไม่ต้องส่งเบี้ยประกัน แต่ว่าคุ้มครองในกรมธรรม์ยังเหมือนเดิม โดยมีเงื่อนไข สอง ข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือว่ากรมธรรม์ฉบับนั้นต้องส่งมาแล้ว สาม ปี สิทธิ์นี้จะเกิดขึ้นในปีที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับ และข้อที่ สอง ครับ กรมธรรม์ของเรานั้นจะต้องมีมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนด้วย หลังจากที่เราหยุดชำระเบี้ยประกันในปีนั้น บริษัทมีหน้าที่ในการหักมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนของเราครับเพื่อมาชำระค่าธรรมเนียมการบริหารกรมธรรม์และค่าการประกันภัย โดยที่ลูกค้ายังได้รับความคุ้มครองเหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อประกัน Unit Link คู่กับประกันสุขภาพแบบ ยู ดี อาร์ นะครับ หลังจากที่เราหยุดพักชำระเบี้ยไปแล้วนะครับกรมธรรม์เรายังคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเรายังคงได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลเหมือนเดิม ถึงแม้เราจะหยุดชำระเบี้ยไปแล้ว สรุปว่ากรมธรรม์ Unit Link ส่งเบี้ยประกันต่อไม่ไหวอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ตรวจสอบว่ากรมธรรม์ของเราเข้าเงื่อนไขนี้หรือเปล่า ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้นะครับก็สามารถหยุดชำระเบี้ยและคุ้มครองต่อเหมือนเดิมได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ